สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันกับการพยากรณ์อากาศประจำวันในวันพุธที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2568 ศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ช่วงเช้าครับ เริ่มจากเรามาดูปัจจัยที่ผลต่อสภาพอากาศในวันนี้กันนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือนะครับ ต่อมาเรามาดูภาพถ่ายจากดาวเทียมกันนะครับ จากภาพถ่ายของดาวเทียมก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเรามีเมฆปกคลุมบ้างในบางพื้นที่นะครับ ต่อมาก็เป็นพยากรณ์อากาศประจำวันในวันที่ 30 เมษายนช่วงเช้านะครับ ก็คาดว่าจะมีอากาศร้อน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียสครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากให้พี่น้องประชาชน ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น โดยอยากให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง แล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับสำหรับเกษตรกรก็ควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผล แล้วก็เตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็สัตว์เลี้ยงไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน